นานทีกว่าจะได้ผมกลับมาเล่นเกมนี้อะ Roblox วันนี้เรามาเล่น Roblox กันนะครับผม แบบ Modern Warfare สอง Warzone พอไม่เล่น ถ้าถ้าผมเล่นนะ มึงมึงซื้อ Battle Pass ให้กูดิ เดี๋ยวกูไปปั้นต่อ โอ้กูไม่เอาเชื่อเชื่อกูก็เก็บไปแก้ผ้าไม่เอาไม่ หลายหลายคนนะ ผมเห็นนะ ใน feed YouTube ผมอะเต็มไปด้วย King Legacy หรือว่าสังกะสี ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกัน หรือว่าต่อ ไปเขาเห็นหลายๆคนทำคลิปกันเยอะมากเลยปึ๊ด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  เกี่ยวกับ King สังกะสีเนี่ยแหละ เออ เสียงใหม่กูชัดจังไว้เล่น เดี๋ยวเราได้เลยทำการเข้าเกมมาแล้วนะ เออ ผมก็ได้ทำการไปฟาร์มเวลมาแล้ว มา ใครไม่จ่ายตังค์ไอ้สัสเดี๋ยวกูต่อยแม่งหมดเลย มา ใครไม่จ่ายตังค์ไอ้สัสอ๋อไอ้แค่นี้ไหมโอเค ไม่จ่ายตังค์ของมึงอะ ตายสัส เอ้ยต่อสู้ต่อสู้ไอ้สัสอืมนี่โอ้ยกูลืมเปิดเสียงเกมไอ้สัสเอ้ย โอ้โหเพลงเพลงมันจะ นี่ต่อยแม่งหมด อืมสัตว์สัตว์มันไม่จ่ายตังค์กูใช่ไหมเฮีย แตกแม่ง เพลงเพลงปิดเพลงเพลงเพลง Ricochet Ricochet อยู่ไหนในเพลงเพลง Music bitch เป็นไปเป็น เป็นไป โอ้โอ้ติดบักบักบักอะไรวะเนี่ยบัก บักโอ้โอ้ shit shit โอ้ motherfucker โอ้ shit เฮ้ยก็ ผมไปเห็น map map หนึ่งมานะเป็น map ที่น่าสนใจมาก ก็คือ map เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปดนั่นเอง ก็ผมก็ไม่รู้มันเล่นยังไงนะ ก็ ที่รู้ๆก็คืองี้เอาตัวรอดนะครับ ผมก็จะทำการ ต่อ ต่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยแหละ ต่อขึ้นไปเลย มันปะตะคึม โอเค ต่อขึ้นไปสัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะจำลองอยู่ในไอเกียไอ้เหี้ยนี่ขโมยของแม่งหมดเลยสัตว์ ไอเกียแม่เหี้ยขโมยแม่งหมดเลย ไอเกียไงเออไอเกีย ไอตู่ ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปก็คือวันเลือกตั้งพอดีนะครับ ก็ ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมเลือกใครลุงตู่ <laughs> หยอกเล่นครับ ผมเลือก แบบเก้าเก้าเก้าอะไรนะก้าวไกลก้าวไก่อะไรของมันน่ะเนอะ ไอสัตว์กูบอกเอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยของมันก็หายเยอะชิบหายเลยสัตว์ หาต้มแม่งไม่ค่อยได้เลยเวน อาหารแม่งก็หมดไวชิบหาย โอ้ย มึงคิดดูดิ เตียง มึงเอาไฟมาก่อนนะสัส ไฟไฟไฟมันขาด เฮีย คิดดูดิไฟตั้งกลางอากาศดิ มึงดูดิ เฮียอะไรวะเนี่ย เฮียอะไรวะ มันขึ้นไปนี้พอเดี๋ยวตกตายแน่สัตว์ ต่อไอ้เฮียต่อดิสัตว์เออต่อไอ้คุย เผื่อแบบ มัน เกิดข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยเออเอ้ยเฮียตกจนได้ไงไอ้สัตว์เอ้ย คุยตู คุยเอ้ยหาโต๊ะก่อนดีกว่าแล้วกัน หาโต๊ะหาโต๊ะโต๊ะโต๊ะแล้วนะ แค่หาโต๊ะมาต่อเติมก่อนแล้วกัน เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะเห็นมันน่าสนใจดีก็เลยลงมาเล่นดู นี่ละกันเราตามค่อยตามกระแสเฮีย นี่เอาขนมมาไอ้เหี้ยเอ้ยขนมมาไอ้สัส อะไรวะเนี่ยอีมาไอ้สัส ของดีเฮียของดี อ่ะลงไปทำอะไรวะเนี่ย อ้าวคุย โอ้โหเหี้ยเนี่ย ทำไงวะกูดันไงเสย ตกใจหมดไอ้ห่า นี่ตกใจหมดเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ย โอเคเราต้องอยู่รอดนะครับผมเฮ้ย ไอ้เหี้ย กู มึงบ้าเหี้ยดิ อุ้ยอ้วน อ้วน ง่ายก่อนแล้วกัน ไม่เคยเล่นเลย มาครับหัวนี้ ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาไอ้สัตว์ มากูจะเอาชีวิตรอดจากมึงให้ได้หมีหมียัดตูดอืม โอเค ไปมันบอกให้กูขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมสัตว์มาขึ้นไปเลย มานี่ไต่ท่อไอ้เขี้ยมนุษย์เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาเอาเอาเขี้ยแล้วเอา เอา เออเอา ไปไอ้เขี้ย ต่อยแม่งโอ้โหกูโคตรต่อยเขี้ย อ้าไอ้สัตว์ ยังไม่เห็นเวอร์จริงไอ้สัตว์ ไม่รู้นี่นี่นี่ คุย นี่ตายแล้วครับทุกคน ไปไปไอสัตว์ตัวชีวิตรอดจากเหี้ยนี้ให้ได้ มา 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 เออได้แล้ว โอเค ต่อไป อู้ อู้ เดี๋ยวมันหาสาขึ้นกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย เฮ้ยมึงออกจากกูไอ้เหี้ยไอ้แก ไอ้แกมึงออกจากกูไอ้แก ไอ้แกไอ้แกตูดแกไอ้แก แกมึงแก โง่เอ้ยไปเราเข้าช่องรูเหมือนเดิม เย็ดตูด มาเรามาห้องน้ำ ห้องน้ำไม่สะอาดกว่าห้องน้ำบ้านเว้ยเฮ้ย นี่เราก็ต้องลงไป ออกลงไปไงวะ อ๋อต้องขุดดินก่อนด้วยโอ้โห โอ้ อะไรวะเนี่ยอัปเดตใหม่เหรอ โอเคเราลงมาใต้ดินแล้วโอ้โห ต้องมีลาวาด้วยโอ้โหคุกนี่แม่งสรรสาจริงๆไอ้เบน คุกแม่งมีลาวาด้วยเฮียดูดิคุกแม่งมีลาวาด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วกูต้องกระโดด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 เออได้แล้ว มาต่อไปเป็นเลเซตโอ้ยเหี้ยโอ้ย ไอ้ข่วย กูแม่งก็มาเห็นก่อนโอ้ย กูละโมโหเลยเฮ้ย ต้องจุกครับจุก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 ก่อนจุกจุกนี่ไง ไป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  โอเคโอเคเราต้องจุก เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้คุย แล้วกูกลับมาทางเดิมทำไมวะเนี่ย โอ้โห รอจูครับรอจู Yeah, you know me, you know me, you know me. เอ้าอะไรวะ